สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเขามาแล้วก็ยืมอย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยเด้อจ้าแม่หยังตาทอง
สวัสดีครับ
เอา น้องนั่น
มาเทคนอดพัก
เออ
พักที่
พี่น้องพี่น้อง
ดอกดอกที่สอง
พอมาแล้วมาแล้ว เห็นบ่พี่น้องผักติ้วผักติ้ว
ดอกสอง ดอกสองหลุมหม้อ
ผักติ้วผักติ้ว ดอกงามๆด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่ เออ นี่นี่เห็นบ่ โอ้ยจะได้มันดอกดอกดอกงามนี่เถ่าหึ
ดอกสองหลุมพี่น้อง ผลดีละลา
เออผลดีหลายๆบ่นี่ ดอกงามนี่เนาะเถ่าเนาะ เข้ามาแล้วครับกดติดตามก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อเก็บผักติ้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เก็บเพิ่ง งามเนาะน้องนั่นดึงดึงดึงลงมาดูดึงมาให้เพาะ
เมื่อยแขน
อือ นี่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยดอกงามปืดนี่ ดึงออกมาเออนี่มึงไม่สิดึงซอย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อนี่พี่น้อง เออ นี่นี่เอาเจ้าดึงไว้เพิ่งเถอะ
ก็ดึงแล้ว
ดึงไว้ นี่นี่ดึงไว้ก่อนเด้อเออเออ เออเดี๋ยว เก็บเก็บพี่น้องเก็บ อ๋ออ๋อ อ๋อ เอา เก็บดีเออยอดอ่อนมันก็เอาลูก
เอาแบบนี้เอาบ่
เออยอดแก้วเออยอดอ่อนๆนั่นเก็บลูกเออ เออ เอาทุกอย่าง แม้แต่ยอดนะสาวเนาะเออ
แม่แต่ยอดก็กินได้
เออ
ใส่ต้ม
คำว่ายอดมันก็ไปแบกออกเอาออกเอา ไปใส่ตุ่มปลา แสบๆเลยเนาะพี่น้อง ตุ่มปลาคอใหญ่ อ่า ดึงลงมาแห้งๆตี เออเออเออนั่น เออดีดดีดเอา
ไปดึง
ดอกมัน ต่ำแสบได้พี่น้องพูนเห็นบ่พี่น้อง
เอ๊ะ
บ้านเต็มอยู่
เอ๊ะมันหล่นหมด เหือกแล้วมัน
นะ พูนพี่เห็นบ่
มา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 พี่น้องมา
เอากระตาไปเพาะเลยลูกเร็ว
นี่ อุ้ยว่าถึง
มันสูงเด้มันอยู่สูงสูง
อุ้ยนั่นน่ะ
แต่ท้องขึ้นไปสูงสูงอีก เอาแต่ย่อเอาแต่ดอกมันเนาะ
อือลูก
พี่น้อง เอา มามาพี่น้องมาเก็บเอา
ตาตาตา
อืด เอา เออ ได้มาดอกลาลาเนาะ นี่มันก็ดอกยำนี่เลยเนาะเฮ้ยเนาะ อ่ะ ให้เบิ่ง
อืม
เอานั่นพี่น้อง นี่ ไป
มามาพี่น้องจะพาตุ้ย
มื้อนี้หากินของสูงๆ ผักติ๋วเนาะเถาเนาะ <laughs> กินผักติ้ว เออดื้อเออ นั่น <laughs> เปิดดอกมันงาม เนาะพี่น้องเห็นบ่ เออ มันออกอยู่ในหมองตุ่นมันเออนี่มันออกอยู่ในหมองลำต้นมันเนาะเถาดอดอกมันเนาะ
จ้า
เออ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 หมดแดง หมดหน่อย
คนอยู่ทั้งเทิงบ่ครบทั้งใต้หมดแดง
<laughs> โอ้แม่น แม่งหน่อยแม่งหน่อย
หมดแดงคุ หมดแดงคุลงไต่บ่
เออ เห็นบ่พี่น้องเออ เออ
อีหยังขบ
หูดอื่น
ใบหลาย
มีหลายอยู่ที่คอยตาคอยแนมไปบ่ใครเห็นเดือเขาเห็นแต่ใบมันแม่ พี่น้องเห็นบ่
พี่น้องก็เห็นคือกัน
นะ อ๋อ นั่นพี่น้องตาท้องหูดอยู่ เออหักหูดด้วยแสนเห็นบ่ เออ
มันไหวแล้วแม่พี่น้อง
น้ำมันดอกว่านจุดอันนี้เนาะ ใหญ่ ยางมาว่าสิมาหาเก็บผักบุ้งไปผัด ยายมาพอเอาเลยพี่น้องเลย ยายก็จะหาไปรอนี้แหละ <laughs> บ่มีโขกมีปลากระไดคือกัน ดอกมันเนาะพี่น้อง ดอกผักติ้วงามๆ ไม่ยังเถ่า
จุ่มก็เต็มอยู่
จูบมันกำลังออกคือกันนะ
จ้า
โอ้ยแต่สองวันพี่จุ่มเต็มอยู่แล้วอะ
จุ่มกำลังมีเต็มอยู่คือกันเลยพี่น้อง
นะ
ก็มีแต่จุ่มมันแหละพูด
ตี
ออกมาน้ำใบมันใบมันออกหลายพี่น้อง
ตี ดอกจุ่มดอกบานก็เอาให้หมดเนาะพี่น้อง <laughs>
แซ่บบ่พี่น้อง
ปุ่นเทียนยังกระเสียบแล้วเขาไปซุปเนาะพี่น้องเนาะ ไปซุปซุปหดใบมันก็มี ก็เก็บไว้ที่ตัวบ้านๆพี่ขันดอกจูมันดอกจูมันหน่อยอยู่ ถ้าท้องว่า อ่า
ไม่ได้ใช่มา
ฮะ มันอยู่เปียวเนาะเถาเนาะ
เกี่ยวเอาบ่ถึงเด้อพี่น้องเอ้ย ขากระสันแน่ล่ะ
เถาแล้วก็ขึ้นต้นไม้ก็บ่ค่อยได้เนาะ
บ่แข็ง
อืม โอ้ยพี่น้องมันบืนขึ้นไปแล้ว อืม ปาดพี่น้อง ไม่ยังเถ่า
มันบ้า วิ่งค่อยๆมันก็ล้นหมดพี่น้อง
หูเด้อหูเด้อเถ่า เห็นบ่พี่น้องยายบ่หูซูม เก็บเด้อวันนี้จะคอยมาสรุปมันสิได้หลายได้น้อยเนาะจ้าเนาะ แต่ทองเก็บไปเรื่อยๆอ่า หยังเถาไม่หยังเถา
งาใหม่มันลัน
เออ คนน้อยๆหนึ่งมันอยู่หัก
โอ้คนนี่บ่น้อยเด้
จากโลเยอะ
สองร้อยพุ่นแหล้ว
เออ คนสองร้อยโลกว่านี้ แต่คอยกันยังได้เจ็ดสิบโลเอง
ลองสั่งตาสั่งหน่อยบางที
เออ
อย่าแต่หมุนรอบติ้วเลยว่าเว้ยนั่นโอ้ยเขาปีกูจ่อย
นั่น
โอ้ยหักค่าแล้วว่า
จำเจเดวะไอ้ยังขึ้นต้นไม้ก็มีหัวน้ำอยู่ทั้งเทิงนะ
โอ้ยอันนั้นมันเลยเนาะน้ำมันต่อมัน
ตี
แหลมคือหยัง แหลมคือหยัง
ตี
กึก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 
เกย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 
ถอยลงแล้ว
คอยแกะคอยไง
ถอยลงแล้ว
คอยคอยจับดีๆเด้อสาวเด้อ
ลงเนาะ
เกยเกยเกย
ลงเนาะ
เออ ได้พ่อได้สูบก็เอาไปเถา
โอ้ยมาแตก
อ่า
มัน มันใบมันหลายสุด มันดกอยู่ใบมันหลายอู้งาดก
นะ หักเอาติล่ะ
มันหักแล้วมันอยู่หัก
คือว่ามีดมาใส่เอา
โอ้มาตัดมันก็เสียเหมือนกันจ้ะ
เออเอาไว้ถ้ากินปีใหม่ ให้มันหล่นมาให้มันได้เกิดอยู่ตั้งแต่ไตมัน เนาะพี่น้องเนาะนั่น ลงมาแล้ว ทุเถือกลางสางอยู่นี่ปีนี้มีใบ
ใบมันโป่งพี่น่ะ
ใบมันปรุง ฝนตกมาก็ใบปรุงเนาะเออ เออ ไป หาย ขึ้นไป
นางที่ซื้อไปซื้อ
<laughs> ขึ้นไปกับพี่ตา พูนพี่น้อง โดกโดกโดกตาทองว่ะ หามันอยู่เปียว เอาบ่ได้ให้เบิ้งวันนี้เช้า
นี่จู้มันจังซี่
ให้
นี่จู้มัน
นี่นี่นะ
นี่แบบนี้มันกำลังออกออกน้ำใบมันละมัน
โอ้กำลังออก
หนา เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เนาะพี่น้องเนาะ
ให้
หืม
นี่พี่น้อง
แต่ซ้ำนี่ก็พอกินพออยากเลยพี่น้อง
นี่เด็กกระตาหน่อยหนึ่งอยู่เนาะจ่าเนาะให้เบิ้ง เอานี่ นี่พี่น้อง นี่
ไอ้ชั้นมันหล่น
นี่พี่น้องให้เบิ้ง นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ได้เอามาห่อเนื้อแล้วยากะทิเจ นี่เดี๋ยวหลายอยู่เนาะจ่าเนาะ นี่พี่น้องเออล่นล่นล่น นี่ เอาเทออกไปอย่างงามๆมัน
ได้
ถือขึ้นเยอะจ้ะถือถือขึ้นเจ้า
ได้ได้ปลาถาดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปลาถาดหนึ่งงามๆเลย
อืมยายก็สิจบคลิป จบคลิปไปหา
คือผักติ้วไว้เพียงแค่นี้
พักติวไปเพียงแค่นี้ได้จ้ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยาย
ดอกมันเด้อพี่น้องดอกมัน
มาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อขอให้แฟนครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน อายุหมันคนยืนเด้อจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ งามๆเลยพี่น้อง